สวัสดีครับ เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องสมาคม Channel คลิปนี้ ช่องสมาคม Channel จะนำเหรียญมาแนะนำให้ เพื่อนๆได้เก็บสะสม รอราคาในอนาคตข้างหน้า นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปสะสม คลิปแนะนำให้สะสมนะครับ เหรียญที่น่าสะสมคือเหรียญแบบไหนอย่างไร นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง นะครับเพื่อเพื่อนๆจะไม่พลาดข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญจากทางช่องสมาคม Channel นำมาทำคลิปรีวิวให้เพื่อนๆได้รับข้อมูลข่าวสารกันเกี่ยวกับเหรียญนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะนำเหรียญชนิด5บาท รัชกาลที่9และเหรียญชนิด1บาท รัชกาลที่9รัชกาลที่10มาแนะนำให้เพื่อนๆได้รับรู้ข้อมูล แล้วก็เพื่อนๆก็ จะได้จัดเก็บ เพื่อรอราคาในวันข้างหน้านะครับคลิปนี้ไม่ใช่คลิปประกาศรับซื้อนะครับ เป็นคลิปที่แนะนำ ให้ เก็บสะสมเหรียญที่มีราคาแพง นะครับ เป็นลักษณะยังไงนะครับ เหรียญแรกนะครับก็มาพบกับเหรียญ5บาทก่อน นะครับ ข้อมูลนี้นะครับน่าสนใจ เหรียญชนิด5บาทนะครับเป็นสภาพใหม่ นะครับ เหรียญมือสองนะครับ วิ้งวิ้งอยู่เลยนะครับก็ ผ่านการใช้แล้วนะครับผ่านการใช้แล้วแต่มันมีความสวยงามไงนำมารีวิวให้เพื่อนๆนะครับ พบเจอแบบนี้นะครับ ก็ ควรเก็บ นะครับ เก็บสะสมไว้นะครับ สภาพมันยังวิ้งวิ้งอยู่เลย นะครับ ในอนาคตข้างหน้า มีราคาแน่นอน ถ้าใครนะครับเก็บได้ถึง10ปี นะครับ เหรียญ ลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าใครเก็บได้ถึง นับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2565 ไปจนถึง 75 นะครับ ตอนนั้น เหรียญรัชกาลที่9ก็จะหายหมดเลย เนื่องจากว่ากองกษาปณ์นะครับเขา จะเรียกเก็บ เหรียญร.9นะครับไปหลอมใหม่ นะครับทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นชนิด1 บาท ชนิด2 บาทชนิด5 บาทและชนิด10 บาท นะครับอีก10 ปีข้างหน้าระยะยาว10 ปีข้างหน้า เหรียญของร.9หายหมดแน่นอน นะครับ ฉะนั้นนะครับช่องสมาคมชาแนลก็เลยขอแนะนำว่า เหรียญประเภทไหน นะครับที่เก็บแล้วจะมีราคา นี่เลยครับ5 บาท สภาพนี้ผ่านการใช้น้อย นะครับ ผ่านการใช้น้อย เก็บ ราคาดีแน่นะครับ ขอแนะนำให้เพื่อนๆได้รับข้อมูล เกี่ยวกับการสะสมเหรียญ น่าจะมีราคาในอนาคต น่าจะมีราคาแพง ในอนาคตนะครับ ต่อไปนะครับก็มาพบกับเหรียญ ชนิด1 บาทของร.9นะครับ เหรียญนี้ อาจจะเป็นปีพ.ศ. 2557 นะครับ ปีพ.ศ. 2557 เป็น เหรียญพระเศียรตรง นะครับ เหรียญนี้นะครับช่องสมาคมชาแนลก็ได้รับการแบ่งปันมาจาก เพื่อนๆอีกรอบหนึ่ง นะครับ เพื่อนๆ ก็นำมาแบ่งปันให้ช่องสมาคมชาแนล นะครับ ช่องสมาคมชาแนลก็ รับซื้อมานะครับ จากเพื่อนๆในราคา500 บาท นะครับ ให้400นะครับเขาไม่ขายนะครับ อยากได้นะครับเนื่องจากว่า เหรียญพระเศียรตรงหายากแล้วนะครับเมื่อก่อนนะครับช่องสมาคมชาแนลเนี่ย นะครับ พบเจอบ่อย นะครับแต่ก็ ด้วยความจำเป็นของ ทางการเงิน นะครับ ก็เลยไม่ได้เก็บ แบ่งปันให้กับ ช่อง ที่ประกาศรับซื้อ นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ช่องที่อยู่ ทางภาคใต้ทางกรุงเทพ ทางปทุมธานีทางร้อยเอ็ด นะครับ ก็แบ่งไป ช่องละ 4-5 เหรียญ นะครับ ช่องที่ได้ จากช่องสมาคมชาแนล มากที่สุดก็คือช่องเครือข่าย นะครับแบ่งกันไปนะครับแบ่งช่องเครือข่ายนะครับคือช่องธนพัฒน์ชาแนลนะครับ ช่องธนพัฒน์ชาแนลเนี่ยเขามีออเดอร์ นะครับเขามีออเดอร์เหรียญพระเศียรตรง นะครับเขาจะรับ ซื้ออยู่ตลอดถ้าพระเศียรตรง ปีพ.ศ.ไหนก็ได้ นะครับ เพื่อนๆมีก็ลองนะครับ ลองติดตามช่อง ธนพัฒน์ชาแนลดูถ้ามีเหรียญพระเศียรตรง นะครับ ส่งรูปไปประเมินราคาก็ได้หรือว่าจะขาย นะครับก็ส่งรูปไปประเมินราคา นะครับตกลงกัน นะครับหรือ จะส่งมาที่ ช่องสมาคมชาแนลก็ได้ นะครับเหรียญพระเศียรตรงทุกปีทุกพ.ศ.นะครับช่องสมาคมชาแนลก็ยินดีประกาศ ยินดีรับซื้อของเพื่อนๆนะครับถ้าหากว่ามีนะครับ ก็ราคาก็อยู่ตามสภาพเหรียญนะครับ รับซื้อตั้งแต่200 บาท ถึง500 บาท นะครับตามสภาพเหรียญ นะครับ ก็ทางช่องธนพัฒน์ชาแนลเนี่ยเขารับซื้อไม่อั้นนะครับ เกี่ยวกับพระเศียรตรง นะครับก็เพื่อนๆลองติดตามดูนะครับ ก็มาอีกเหรียญหนึ่งนะครับของรัชกาลที่10เหรียญนี้ปีพ.ศ. 2563ครับ เป็นเหรียญพระเศียรตรงเหมือนกัน นะครับเหรียญพระเศียรตรงเช่นกัน นะครับปี63นะครับของรัชกาลที่10นะครับ เหรียญนี้ก็ ทางช่องสมาคมชาแนลก็ได้มาจากแม่ค้า ตลาดสด นะครับขายกล้วยอยู่ที่ตลาดสด นะครับ แม่ค้าคนนี้นะครับ แกชอบ ติดตาม YouTube นะครับแก ก็สนิทกัน ดีนะครับกับผมนะครับมีความสนิทสนมกันนะครับกับแก นะครับแกก็ชอบดู YouTube นะครับ บังเอิญ แกเจอเหรียญนี้นะครับเนื่องจากว่าแกได้ดูช่องหนึ่ง ที่ประกาศรับซื้อ ในราคา 1,500 บาท นะครับแกก็เจอ แกก็เก็บไว้นะครับ ก็วันหนึ่งผมก็ไปตลาดสดผมก็ไปแกก็เรียกผมเข้าไป นะครับเรียกช่องสมาคมมานี่หน่อย นะครับก็เข้าไปดู นะครับก็แกก็ให้ดูเหรียญนี้แหละ นะครับแกก็เป็นคนที่มีอายุ แกเก็บเหรียญที่มีราคาผมก็เป็นห่วง กลัวแกจะเผลอทอนไป ผมก็เลยถามขอซื้อขายไหม500 บาท แกก็บอกว่าไม่ขายนะครับจะขาย 1,500 มีช่องประกาศรับซื้ออยู่ แกก็บอกอย่างนั้นผมก็ถามว่าช่องไหนเขารับซื้อ 1,500 นะครับแกก็บอก นะครับ แกก็บอกว่าช่อง นะครับ ช่องที่ แกก็บอกว่าช่องที่เขาเป็นครู ผมก็เลยนึกได้นะครับผมก็ติดตามเหมือนกันคลิปนั้นนะครับ ที่ประกาศรับซื้อ 1,500 บาท นะครับ ผมก็ พูดผมก็ต่ออีกว่า ขายเถอะ500น่ะเก็บไว้มันก็จะหายไปกับการทอน ไม่หายแกบอกว่าไม่หายแกจะเก็บไว้อย่างดี นะครับแกก็ถามว่า ถ้าจะซื้อก็ซื้อ ราคา 1,500 บาท ฉันก็จะเอาไว้เป็นทุนค้าขาย นะครับก็ ด้วยความเป็นห่วงว่าเหรียญมันจะหายไปกับการทอนนะครับก็เลยตัดสินใจซื้อ 1,500 บาท นะครับเหรียญนี้เนี่ยนะครับรัชกาลที่10พระเศียรตรงปี63นะครับ ก็ เพิ่งพบเจอนี่แหละครับปีพ.ศ.นี้ที่เป็นพระเศียรตรง แล้วก็ มีอีกเหรียญหนึ่ง นะครับ ที่ผู้ประกาศรับซื้อ 1,500 บาทเขาได้ซื้อแล้วตอนนี้นะครับเขาได้แล้วเขามีแล้วนะครับ เขามีแล้วพบเจออีกแล้ว1เหรียญ นะครับก็มีข้อมูล เหรียญปีพ.ศ. 2536 พระเศียรตรง พบเจอ2เหรียญแล้วนะครับณตอนนี้ปัจจุบันนี้นะครับ ก็มีอยู่ช่องสมาคม หนึ่งเหรียญ นะครับช่องสมาคมชาแนล1เหรียญแล้วก็ช่องที่ประกาศรับซื้อ 1,500 บาท กับ1เหรียญ นะครับ ถ้าใครมีนะครับเหรียญ พระเศียรตรงปีพ.ศ. 2563 ก็ แลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ทางช่องสมาคมชาแนลนะครับนำเหรียญมาให้นำเหรียญพระเศียรตรง มาแนะนำนะครับให้เพื่อนๆเก็บนะครับ อีก10 ปีข้างหน้า ราคาเหรียญละหมื่นแน่นอน นะครับ เนื่องจากว่า เหรียญรัชกาลที่9จะมีราคาแพง ในอีก10 ปีข้างหน้าถ้ามีความแปลก นะครับ แต่ถ้าเหรียญของรัชกาลที่10นี่ จะไม่แพง นะครับเพราะว่าต่อไปเขาจะผลิต แต่เหรียญของรัชกาลที่10นะครับมา หมุนเวียนให้ ใช้กัน นะครับทีนี้ เหรียญรัชกาลที่10นี่ถ้าพิมพ์ออกมาเยอะๆก็อาจจะมีความแปลกบ้างเหมือนกันเหมือนเหรียญนี้นะครับ แต่มันก็จะมีเยอะ มันก็เลยไม่แพงไง แต่ของรัชกาลที่9แพงแน่นอนถ้าเป็นเหรียญแปลกในอนาคตต่อไปนะครับก็ฝากเพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่นะครับ เหรียญรัชกาลที่9สภาพผ่านการใช้น้อยนี่นะครับอย่างนี้ก็เหมือนกัน จะมีราคาแพงอีก10 ปีข้างหน้า นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอลาเพื่อนๆไปเพียงแค่นี้นะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ